วันนี้พามาแวะร้านเสื้อเล็กๆ ราคาไม่แพง ใส่สบายทั้งในบ้านและนอกบ้าน ใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ไปเที่ยวก็ดี เที่ยวทะเลก็ยิ่งจะสบายไปใหญ่ ร้านจะเป็นร้านเล็กๆ อยู่ในเซนต์หลุยส์ซอยสาม จะมีเสื้อที่ใส่สบาย กระเป๋าหิ้วลำลอง แล้วก็มีกระเป๋าที่เป็นของฝาก เวลาเวลาซื้อไปฝากคนก็ดี อยู่ระหว่างสาทรสิบเอ็ด แยกเก้ากับแยกสิบเอ็ด หาไม่ยากประตูสีเหลือง ร้านสีชมพูดูน่ารัก ราคาเป็นกันเอง ถ้าใครมีโอกาสแวะผ่านมา ก็ลองแวะชมดู ไม่เสียหายกระไร เจ้าของร้านใจดี ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน แค่แวะชม ถูกใจก็ซื้อกลับบ้าน บางคนซื้อกลับไป สามสี่ ตัว พอถึงบ้าน โดนคนข้างบ้าน ฉกไปใส่เฉยเลย บอกว่าใส่แล้วสบายดี มีลายเยอะ ดูสวยงาม คนซื้อก็เลยต้องเดินกลับมาซื้อใหม่ แต่ลายเขาจะมีเยอะ บางครั้งก็มีลายหนึ่งหลายตัว บางครั้งลายหนึ่งมีแค่ตัวเดียว ถ้าชอบต้องรีบซื้อเลย ไม่งั้นกลับมาอาจจะไม่มีแล้ว เพราะบางลายมีแค่ตัวเดียว